โอ้ถึงเอ็มบัปเป้พลิกยิงเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับ โคคาลันเรียบร้อย สองศูนย์ โรนัลโดจับจับหนึ่งก็แปะโอ้โหตรงนี้ฮาแลนด์จับหนึ่งทีแล้วยิงโอ้ยแล้วบอลมาตกอยู่ตรงนี้บูโน่เฟอร์นันเดสซัดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโรนัลโดจับแล้วยิงโอ้โห เขาใช้ชื่อทีมว่าชื่ออังกฤษต่อเฮลชื่อไทยต่อนรกครับผมนี่ ดูทีมมาหน่อยครับนี่เลย เราแบ่งกลุ่มครับผมมาเริ่มเกมนัดแรกครับลุย บูโน่เฟอร์นันเดสครับเอ็มบัปเป้ พร้อมมา ซาวิก โอ้ถึงเอ็มบัปเป้พลิกยิงเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับ go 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 บี ซี แอล นัดนัดที่สองนะฮะนัดที่สองนะครับ โอ้โหเจอคนที่สองนะคนที่สองเป็นนัดแรกนะครับ เอาเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับจากทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับ บอลหลุดไปเฉยเลยครับเจ้านี้แล้วเอ็มบัปเป้พลิกมาแล้วแปเน้นๆครับเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ ครับผม จ่ายสั้นมา โคกคานั้นเรียบร้อย สองศูนย์ ปลดล็อกครับปลดล็อกครับลูกที่สองแต่ประมาทไม่ได้ครับลูกนี้จ่ายสั้นมาแล้วงัดมาแล้วขึ้นโขกครับมาเล่นเชนบางๆเข้าไปเลยครับ ให้คุณต่อได้แก้เกมนะฮะ แล้วจ่ายมาติดนิดนึงครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไล่ เฮ้ยเฮ้ยโดนแย่งโรนัลโดจับจับหนึ่งก็แปะโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดจัดให้ครับอีกหนึ่งลูกครับจากโรนัลโด โอ้โหแย่งมาแล้วยิงเฉยเลยครับโรนัลโดฮะ โอ้โห โดนเฉยครับลูกนี้ เอาละครับเออร์ลิงกันแล้วครับได้เขี่ยบอลบ้างครับบุกจากซ้ายไปขวาครับยูเว่ ของเขาอยู่ในชุดสีน้ำเงินนะครับบุกจากขวาไปซ้ายแล้วทะลุมาลูกนี้ฮาแลนด์จับหนึ่งทีแล้วยิงเรียบร้อยครับสามต่อหนึ่งครับ ลูกสูตร ลูกเขี่ยครับผมมาเลยครับคุมธงแล้ว ส่งมาลูกนี้บูโน่เฟอร์นันเดสไหลทะลุมาครับฮาแลนด์จับหนึ่งทีแล้วซัดด้วยซ้ายเข้าไปครับเอาเลยครับสามหนึ่ง เมนดี้เบียดจอนอู้แล้วโดนแพ้โอ้โหเกือบโดนครับ super save ของดอนนารุม่าเลยครับลูกนี้อเล็กซานเดอร์โนเปิดมาลูกนี้แล้วโขกอุ้ยแล้วบอลมาหยกตกอยู่ตรงนี้บูโน่เฟอร์นันเดสซัดโอ้โห เต็มข้อครับสามต่อสองครับ มาเลยครับบูโน่เฟอร์นันเดสจัดให้ครับโอ้โหมาเร็วจัดเลยครับ จัดแล้วโอ้โหกดด้วยขวาครับโอ้โหสามสองฮะ ยิงโอ้โหปัดไม่อยู่ โอ้ฮาแลนด์ได้อีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโรนัลโดจับแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยครับสามสาม โอ้โหเอาจนได้ครับ พยายามกันสุดๆแล้วนะแต่ว่ามันกันไม่ได้จริงๆฮะแล้วมาอีกแล้วโอ้โหมาเป็นทอดๆครับแล้วจ่ายมาตรงนี้สวยมากโรนัลโดปั่นโค้งๆเข้าไปเลยครับสามประตูต่อสามไปแล้วครับ โอ้ ย แล้วเนี่ยจิ้มไม่ได้ครับแล้วหลังหลุดเลยครับโรนัลโดเห็นแล้วช่องนี้ปั่นโค้งๆครับไม่เหลือครับไล่มาแล้วสามสาม
いや、こうやって追加点が決まることは、全体的にチームが乗
ยิงอุ้ยแล้วเข้าไหมไม่เข้าโอ้โหติดเซฟอีกแล้ว
ね。もうリスクありませんから、勝ったことですよね。また中央へ。抜けてくる。出るか。
หกเรียบร้อยมา โอ้ โอ้ โอ้โหยังตึงอะนะนี้ แล้วเป็นทางด้านของเบาดูหรือเปล่าครับที่โหม่งไปฮะ โอ้เบาดูครับ วิ่งมาโขกครับตรงกลางครับเรียบร้อยครับ สวยครับนี่ในมา fake shot หนึ่งทีแล้วปั่นโค้งๆครับแล้วเข้าหัวเบาดูครับไม่เงียโขกไป เพื่อนำสี่สามครับแต่ประมาทไม่ได้ครับเหลืออีกสิบนาทีสุดท้ายครับ อู้เลยไปหมดไม่มีใครแล้วไงแล้วไงแล้วไง อู้ล้ำหน้าหรือเปล่า เหมือนจะอู้ยเจ็ดนาทีแล้ว หมดเวลาครับสี่ต่อสามครับผม โอ้โหยังตึงเลย โอ้โหเสียวแวบเสียวแวบ โอ้ โอ้เหนื่อย โอ้เดี๋ยวมาต่อกันนัดที่สองผมอันนี้เพิ่งนัดแรกนะเนี่ยอันนี้เพิ่งนัดแรกนะฮะ
自分たちの力にしたということですよね。
โอ้โหสี่สามครับโอ้โหแมตช์ห้าดาวมาอีกแล้วครับนัดนี้